อ่ะอันนี้เข้ามาเมืองนะครับเนาะโอ้นัดนี้ถือว่ามาหลายครับมึงแต่ งัวงามครับนัดนี้มางัวเงินแสนก็มาเขามาหลายอยู่จากการดีสอบถามมานะครับเนาะมันจะอยู่โซนฝั่งทางพูนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังค่อยค่อยๆย่างค่อยๆเลาะไปเมืองแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเมืองอยู่ใกล้ๆก่อนสวัสดีครับคุณพ่อขออนุญาตเบิ่งน้ำในเด้อพ่อเด้อ ตัวอยู่ใกล้ๆนี่ราคาหลายปานไหนเนาะคุณพ่อเนี่ย
ตัวนี้บอกห้อง
แม่นครับ
ราคาห้องมันสามสาม
เอาราคาห้องสามสิบสามเป็นแม่สาวอยู่ป่ะเนี่ย
สามพวกครอบสม
อ่า อ่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมขึ้นแล้วรอบนึงเนาะแต่ว่าเขายังไม่ได้ผสมเนาะ อ่าวันนี้ตัวข้างๆกันนี่แม่น้ำกันว่าพ่อ
แมนตัวสามเจ็ด
อ่าข้างๆกันว่าสามสิบเจ็ด
สามสิบเอ็ด
โอ้เตี้ยสามสามสิบเอ็ดเนาะ สามหนึ่งอ่านี่ครับอ๋อมึงสามสิบสามกับสามสิบหนึ่งเพื่อนนะ อ่าเพิ่นว่าราคาสามารถต่อรองได้เพื่อเป็นงัวสาวหมดทั้งสองตัวนะครับเนาะมึงตัวนี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ <laughs> โอ้ อ่ะเพิ่นว่าพร้อมที่จะผสมตัวนี้ก็ถือว่างามๆครับตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันเนาะก็ถือว่าใส่แบบกลางๆครับใส่กลางๆใส่แบบบ้านๆเฮานี่แหละก็ถือว่างามอยู่มึงพี่น้องที่มักอยากจะได้งัวสาวนะครับไปเลี้ยงไปทับไปพัฒนาต่อเนาะตัวฝั่งขวาสามหมื่นหนึ่งพันบาทสามารถต่อรองได้ตัวฝั่งซ้ายสามหมื่นสามพันเนาะคุณพ่อเนาะอ่าสามหมื่นสามพันสามารถต่อรองได้คือกันเนาะ อันนี้เอามาจากตัวครับคุณพ่อเนี่ย เอามาสสองนี่นะครับเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรป่ะเนาะคุณพ่อเนี่ย
มีอยู่อ่าศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง สองเจ็ดแปดห้านะครับน่านี่ครับของคุณพ่อยังไงเนี่ย อ่าของคุณพ่อวันเนาะพ่ออ่านี่ครับกันถ้าถ้า เอาขันว่าติดมีอีกเบอร์หนึ่งมานะว่าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองสองหกแปดห้าหกนะครับอ่านี่ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาตรงไหนนะครับเนาะสามหมื่นสามพันกับสามหมื่นหนึ่งพันบาทถ้าซื้อยกแพ็คยกคู่ก็อาจจะได้ลดอ่าได้ลดได้ได้หลายนะครับเนาะลองเอามือมาเนี่ย สวัสดีครับอันนี้เป็นของคุณพ่อวะนะเนี่ย โอ้งามงามเดี๋ยวคุณพ่อ
อืม
ราคาจังไหนเนาะครับนี่
ถ้าสามหมื่นห้า
อ๋อแม่สาวหน่อยเนาะสามหมื่นหานี่เลยประมาณจักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
เจ็ดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนโอ้
ลูกปีศาจแดงหมดเลย
ลูกบักปีศาจแดง
แม่น
โอ้อันนี้เขามีใบมีหลอดมานำบ่พ่อ
ใบหรือบ่มานำ
อ๋อใบลืมมามานำเนาะ
ต้องการให้เอาเลย
อ่าคันต้องการนี่
อ่า
ไปเอาอยู่บ้านได้เลย
ได้บ่ผมเอามาส่งก็ได้
อ่านี่ครับเอาเพิ่นว่าต้องการใบเดี๋ยวไปเอามาให้มึง นะครับเนาะสามหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าสามหมื่นห้าพันบาทอายุเจ็ดเดือนมานะครับก็ถือว่าสีสันงามดีครับแล้วก็กกหางโคนหางก็ถือว่าใหญ่เนาะจิ้มสีดำหาง ลามเง่าดีครับครบเครื่องเนาะคุณพ่อเนาะนี่ตัวนี้ก็ถือว่าสีมาดีครับอ่าสีมาดีสีมาเด่นอยู่แล้วก็ข้างหน้าเพิ่นก็ถือว่างามครับกับเป็นงัวแม่สาวที่งามดีหนังหนาๆครับ หนังหนาๆย่นๆเนาะตัวนี้นี่กับมึงลำโตเพิ่นก็ถือว่าตรงอ่าลำโตตรงดีสีสันได้นะครับเนาะสามหมื่นห้าพันราคาห้องไว้เนาะพ่อเนาะอันนี้แม่น้ำกันบ่พ่อเนี่ย
แม่นนะบักเลย
อ่าบักเล่นี่มาหลายปานไหนคุณพ่อเนี่ย
แปดพันสามหมื่นแปด
อ่าว่าแปดพันเนาะราคาอยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทนะครับก็เป็นงัวงัวชาโลเล่สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เอาเขาไปเลี้ยงไปขุนเนาะอาจจะเป็นงัวเล่มันนั่นเลยนี่ครับงัวเล่มันนะเพราะว่ามันมีตะหนอกขึ้นมาเนี่ยนี่ครับ สามหมื่นแปดพันบาทก็เป็นงัวนุ่ม อ่างัวนุ่มงัวผู้สำหรับเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเนาะ เอามาจากตัวครับคุณพ่อนั่นเนี่ย
สองตัวครับพ่อได้เอา
เอามาสองนี่เนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะคุณพ่อเนี่ย
แม่มีอยู่
อ่ามีเนาะเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะครับเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง ครับ
อ่านี่ครับราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
พลทรายอยู่พลทรายบ้านสว่าง
อ่าอยู่บ้านสว่างนี่ครับอยู่บ้านสว่างอำเภอโพนไส้นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ <laughs> นี่ครับสามหมื่นห้าพันกับสามหมื่นแปดพันเนาะเอาครับคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับอ่ะงัวอยู่บ้านสว่างสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่นะครับเนาะก็ถือว่างามๆครับใส่งามๆเลย งามถึงตัวผู้อ่างามถึงตัวแม่เนี่ย เดี๋ยวมามึงฟังทางนี้กันมาเนี่ย อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ย อ๋อขายไปแล้วเรียบร้อยเนาะ เนาะอันนี้ขายไปไหนไปไหนครับคุณแม่เนี่ย อืมเอาตัวนี้เพิ่นว่าขายไปแล้วเพิ่นนะพูดเจ้าของเพิ่นอยู่ฟังทางพุ่นเนาะเอาเดี๋ยวเพิ่นต่อรองซื้อขายกันอยู่หุ่นตัวหนึ่งเพิ่นก็กำลัง มึงราคากันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวมามึงฟังทางใหม่เพราะว่าฟังหัน อยู่ใต้ห่มไม้ <laughs> เอา อันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย ของผู้ใดบุเนาะ อืม เจ้าของงวดไปทางอื่นหรอบ่อันนี้เพิ่นว่าไปหลายปานใดเพิ่นว่าเนี่ย อ๋อเพิ่นว่าหกสิบเจ็ดนะเพิ่นว่าไว้ว่าหกสิบเจ็ดเนาะ เพิ่นว่าไว้อยู่ที่หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเจ้าของงัวเพิ่นบ่อยู่ก็ได้ถามผู้เพิ่นอยู่ข้างๆนี่ละ สวัสดีครับกลับแล้วบ่ว่า โอ้มันมาแล้วนี่เอาไปส่งนะ อ่าครับผมเดินทางปลอดภัยครับ อ่านี่ครับเอาเพิ่นเอาไปส่งแล้ว โอ้นี่ เอาแม่แม่ลูกนี่เพิ่นว่าหกสิบเจ็ดนะครับจากการสอบถามผู้ที่เพิ่นอยู่ข้างๆกันเนาะตอนนี้ได้ลูกตัวผู้ครับก็ถือว่าใส่งามๆอยู่ อ่ะแม่โครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่ครับแต่ว่าขนาดจะจ้อยอาจจะผอมแน่นิดนึงเนาะตอนนี้ก็ลองมึงได้หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับคือราคาที่สอบสอบถามเพิ่นมา <laughs> คือราคาที่สอบถามเพิ่นมาเนาะบางครั้งนี้ก็เลย อ่าสวัสดีครับคุณพ่อขออนุญาตเบิ่งนำหน่อยเด้อ อันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับคุณพ่อเนี่ย
อยากได้หกหมื่นเจ็ดครับ
อยากได้อยู่ที่หกหมื่นเจ็ดอืมเป็นแม่สาวอยู่บ่หรือได้ลูกจักตัวแล้ว
บ่ทับทับไปสามเดือนกว่าแล้วบ่ทันได้ตรวจท้องครับ
อ่า ทับได้สามเดือนกว่าแล้วแต่ว่ายังยังบ่ได้ตรวจท้องเนาะ
แม่น
อันนี้ใช้พอจังไดไว้ครับเนี่ย
ใช่พอ
ใช้บักกันได้ไว้ นี่บ่อ่า เอส ซี ศูนย์ห้านี่ดิแดงใบเล่เนาะ
แม่น
แดงใบเล่นี่ครับอ่าเพิ่นมีใบมีหลอดให้นำแดงใบเล่ของมงคลฟาร์มนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่ให้ลูกดีใจลูกงามอยู่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเอิ้นสีสีโบดบ่สีเทาโบดบ่เนี่ย
สีบด สีบด
อ่าเพิ่นเอิ้นสีโบดนะครับเนาะนี่เอาลองกับเมืองตัวนี้ก็ถือว่า โครงสร้างใหญ่ดี อ๋อครับก็คือเพิ่นก็ผ่านรอบมาปกติแล้วเนาะ อ่าผ่านรอบแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ตรวจท้องเพิ่นนะว่าอ่านี่ครับเพิ่นก็เป็นงัว F ตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่งเนาะตีตาตีเบอร์ไว้อยู่ข้างหน้าตีหมายเลขหนึ่งข้างเครื่องเขียนเป็นตัว K ครับตัว K แล้วก็ อีหยังสักอย่างนี่แหละมันมันมึงบ่ออกปานใดนะครับเนาะเพิ่นก็ตีตาตีเบอร์ไว้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัว เอฟ หนึ่งเพิ่นน่ะว่าเอางามๆแต่ว่าเพิ่นอาจจะ อันนี้เขามีใบของเพิ่นนำบ่ตัวนี้
บ่บ่มีใบครับมีแต่ใบเซิงบ่บ่ได้เอาใบมานำครับ
อ๋อบ่เนาะ อ๋อเพราะว่าเห็นมันตีตาไว้ตีเบอร์ไว้นะว่าเป็นงัว F
เพิ่นมีใบอยู่แต่ว่าซื้อนำเพิ่นมาบ่เอาใบแหมครับ
อืมครับเอ้าตัวนี้ก็คือผ่านรอบแล้วเหลือแต่ตัวทองเนาะ
แม่น
อ่าเหลือแต่ตัวทองก็เลยเฮายังบ่ได้รับประกันเนาะว่าเนาะ
แม่นบ่ได้รับประกัน
อ่าแต่ว่าก็คือผ่านรอบปกติแล้วนะครับอันนี้ว่าหกเท่าไหร่ก็ว่า
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทอืม
ต่อได้
ต่อรองได้เอาเพิ่นว่าต่อรองได้เนาะพี่น้องที่อยากจะได้งัวสีเทาเนาะครับเนาะก็ลองมาเบิ่งได้สีขาวเทาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่ลำตัวยาวดีอ่าลำตัวยาวส่วนสูงก็ถือว่าสูงเติบหนึ่งอยู่นะครับเนาะเนาะอันนี้เอามาจากตัวครับว่า
เอามาสามตัว
เอามาสามนี่บ่กับแม่ใหญ่นี่บ่
แม่น
อืมแม่ใหญ่นี่ว่าหลายปานใดครับแม่ใหญ่นี่
แม่ใหญ่อยากได้แปดหมื่น
แม่ใหญ่ว่าอยากได้แปดหมื่นอันนั้นได้ลูกจักตัวแล้ว
แม่สาวครับทับได้สองเดือนแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ผ่านผ่านสองรอบแล้ว
เอาเป็นแม่สาวอยู่ อ่าตัวนี้ทับแล้วเนาะผ่านสองรอบแล้วใส่ฟอได้ไว้ครับเนี่ย
เออพอ
อ่าตัวนี้ใส่ฟอนี่ไว้ที่บัดนี้เอาใส่ฟอไม่ไว้
พอมันผีทั้งผี
อ่าตัวนี้ใส่ วาย แซด นะครับเนาะ วาย แซด สองหนึ่งห้าครับของโชคเนรมิตฟาร์มชื่อว่าจังได๋ล่ะชื่อเพิ่นตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโรเบิร์ตอ่าเจ้าโรเบิร์ตนะครับเนาะทับไว้เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ครับอ่าทับไว้เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์เนาะตัวนี้ก็มีใบมีหลอดให้นำนี่ครับก็ของเพิ่นนี่มีหลอดผสมให้นำเนาะตัวนี้ก็ถือว่าแม่ที่โครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่สีสันดีแล้วก็พี่น้องที่อยากจะได้งัวที่เป็นงัวโครงสร้างนะครับเนาะงัวโครงสร้างใหญ่ๆเลยก็ลองมาเบิ่งได้ตัวนี้เพิ่นว่าทับแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ตรวจท้องเนาะโครงสร้างได้แล้วก็สีสันก็ถือว่างามๆครับเดี๋ยวเมืองตรงท้ายเพิ่นนำแหน่จักหน่อยเนาะนี่ครับมึงบั้นท้ายมึงกกหางเพิ่นก็ถือว่าใหญ่ดีครับบั้นท้ายกกหางใหญ่แล้วก็หางลามยาวโอ้อย่างงามเลยตัวนี้ตัวนี้แปด แปดหมื่นนี่นะครับเนาะอ่าแปดหมื่นครับตัวใดอีกครับเหมือนไป
เอาบักเถิกนี่ครับ
อ๋อก็บอกผู้น้อยนี่บ่บอกผู้น้อยนี่ว่าหลายปานใดครับเนี่ย
บักคูน้อยนี่อยากได้สามหมื่นสี่พันห้า
อ่าผู้น้อยนี่ว่าสามหมื่นสี่พันห้านี่ตัวนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ได้ปีกว่าครับ
อ่าประมาณปีกว่าๆเนาะ
แม่น
นี่ครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เขาไปเลี้ยงไปขุนเนาะเป็นงัวนุ่มงัวผูกอ่าเป็นงัวแบบไทยผสมบามันเนาะตัวนี้เนาะวันนี้ครับมีเบอร์โทรติดต่อบ่นะครับตัวนี้
นี่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์วางใดเนี่ยครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามสี่เจ็ดสี่
สามสี่เจ็ดสี่
หนึ่งหกเจ็ดครับ
หนึ่งหกเจ็ดนะราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับเนาะอ่านี่ครับราคาสามารถต่อรองได้ครับพี่ขอบคุณครับผมอ่านี่เพิ่นเอามาสามตัวนะครับพี่น้องที่อยากจะได้ตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับก็ตามราคาที่เพิ่นได้บอกไว้ละเอาอันนี้มามึงฟังทางนี้อาจจะเป็นราคาเบาๆแน่นี่ฟังทางนี้ใส่น้อยๆ <laughs> อันนี้ของพ่อไหนของพ่อป่ะ อันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับพ่อเนี่ย
สามพันห้า
สามพันห้าสองหมื่นเนาะสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะสองหมื่นเป็นงัวทองเนี่ยพ่อเอาเป็นงัวไทยเฮาเนาะงัวไทยใส่น้อยใส่มินินี่แหละครับสองหมื่น
สองสามห้า ครับผมงัวทอง แมนแมนแมน
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายเนาะก็เริ่มต้นจากมื้อนี้ก็ได้
ครับผม ครับครับครับเป็นตะเลียงอยู่ดอก
อันนี้ อันนี้ได้ลูกประมาณจักตัวละพ่อเนี่ย
สาม
ประมาณสามเนาะ
ครับครับ
เพิ่นว่าได้ลูกแล้วประมาณสามตัวเพิ่นว่าก็
ครับครับ มีเขามันมีสองกัน
อ่าเขามีสองกัน
เออสามอยู่ในท้องนี่ละ
เอาเพิ่นว่าสามอยู่ในท้องนะครับเนาะเอาตัวนี้ก็ลองมึงได้ได้เรื่องสีสันเนาะว่าอ่าได้สีสันดีสีออกงามๆเนาะเอามาจากตัวครับว่า
ครับครับครับ ครับครับครับ สอง เอามาสองตัวขายไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าขายไปแล้วตัวหนึ่งเนาะเหลือตัวนี้อ่า
ครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนาะ
ครับผมครับ
อ๋ออันนี้เขามีเบอร์โทรบ่เนาะคุณพ่อตัวนี้
มีครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสองสองแปดนี่ครับราคาสามารถต่อรองได้เนาะ
อ่าอยู่พนมไพรครับพนมไพรโทรหาได้เลย
อ่าอยู่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทคือราคาที่ห้องไว้อ่านี่ครับเอาครับคุณพ่อขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ ครับครับ ครับครับครับ
มันหมานเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่านี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงเนาะงบบ่หลายก็ลองมาเมืองได้ครับ ราคาสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นแน่นี่แหละพูดเลยนมไข่นมบวมอยู่เอา อันนี้ของผู้ใดเนาะครับพี่
ของผมนี่แหละครับ
อ่าของฟังทางนี้เนาะอันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับคุณว่าเนี่ย
สองหมื่นหกครับสองหมื่นหก
อ่า ตัวอยู่ข้างหน้านี่ว่าสองหมื่นหกเนาะ
ครับบักสีดำนี่แหละ
อันนี้ อ่าสีดำๆนี่อันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
ไอ้ลูกตัวเดียว
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเขาบ่ให้มา
อ่าเขาจะว่าให้มาตอนนี้ท้องว่างอยู่ปะ
ฮะ
ตอนนี้มันท้องว่างอยู่บ่หรือทับแล้ว
เดี๋ยวนี้ท้องแล้วท้องแล้วสองสามเดือนแล้ว
อ๋อเพิ่นว่าท้องแล้วเนาะครับเนาะท้องแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนไปนี่แหละพะนะเอ้าลองเอาเมืองได้ตอนนี้ก็เป็นงัว งัวไทยกันครับอ่างัวไทยตัวนี้ก็สูงสูงขึ้นมาแน่จังหน่อยเนาะอ่าสีว่าเป็นสี แดงนี่แหละแดงๆออกดำๆเนาะอ่าแดงตั้งอ่าสี บักตาลสุกเห็นว่าเห็นว่าตั้งสีบักตาลสุกกว่านะก็ถือว่าสีงามๆดีอยู่ครับตัวนี้เอามาจากตัวนะครับคุณว่า
ฮะ
เอามาจากตัว
สองตัวนี่ตัวแดง
สองตัวกับตัวแดงนี่บ่ตัวแดงนี่ว่าหลายปานไหน
ตัวแดงว่าสี่หมื่น
ตัวแดงว่าสี่หมื่น ตัวแดงนี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวแดงก็ได้ลูกสองตัวแล้วล่ะ
อ่าตัวแดงได้ลูกแล้วสองเนาะตอนนี้ท้องว่างอยู่บ่
ตัวนี้ท้องว่างท้องว่าง
อ่าตอนนี้ยังท้องว่างอยู่นะครับเนาะอ่าตัวสีแดงสี่หมื่นตัวอยู่ฝั่งขวานี่สามหมื่นอะไรก็
สองหมื่นหก
อ่าสองหมื่นหกอ่าสองหมื่นหกเนาะเอาวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบอกคุณพ่อเนี่ย
นี่ครับนี่
อ่าว่าจากไหนแน่นอน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ดอ่าราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่าครับคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมาเนาะพ่อเนาะ พี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นบ่ได้ครับเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า เอามามึงฟังทางนี้เนี่ย อันนี้ของผู้ใดเนาะครับคุณพ่อเนี่ยอ่าของคุณพ่อเนาะอันนี้ว่าหลายปานใดครับพ่อตัวแม่สาวเขาเนี่ย แม่สาวนี่ว่าห้าหมื่นอืมแต่ยักเดือนแล้วครับพ่อนี่แม่สาวเนี่ย ได้แปดเดือนโอ้ก็ถือว่างามๆเนาะได้แปดเดือนแล้วนี่ สีสันว่าต้องห่วงเลยครับถือว่ามางามตัวนี้ได้เรื่องน้ำโตเนาะสีสันมาดีแต่ว่าพอดีมีการการอยู่ตรง อ่าตรงหลังเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะแล้วก็ได้ลำตัวยาวแล้วก็แข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีครับหนังก็ถือว่าหนาอยู่ตัวนี้เนาะหนังหนาๆย่นๆครับตัวนี้
มันแต่ว่าความมันมันมันออกแต่มันก็ยาวอยู่
อ่ามันมันก็ยาวอยู่เนาะอ่าเพิ่นก็ถือว่ามันยาวอยู่ อืมนี่ครับตัวนี้ห้าห้าหมื่นเนาะอ่าห้องไว้อยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้อยู่เนาะก็ตามราคาที่คุณพ่อเพิ่นบอกไว้นะครับเนาะก็เป็นงัวแม่สาวแม่สาวน้อยโครงสร้างดีครับอ่าโครงสร้างดีตัวสูงๆใหญ่ๆเนาะอันนี้ฟังทางนี้เด้อครับคุณพ่อเนี่ย
ก็แม่มันก็ราคาเดียวกันครับ
อ่าเอาตัวตัวนี้เป็นแม่มันเนาะ
ครับแม่
อ่าตัวนี้เป็นแม่มันก็หาหาหมื่นกันเนาะพ่อ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นแม่มันเพิ่นนะครับห้องไว้ราคาที่ห้าหมื่นบาทเพิ่นนะว่า
ถ้าเราเธอคู่กันรถไปเอาออกหา
อ๋อเพิ่นว่าขันยกคู่ก็อยู่ที่เก้าหมื่นห้าอ่าเพิ่นว่าขันยกคู่ก็อยู่ที่เก้าหมื่นห้าพันบาทเนาะตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วครับพ่อเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวที่แรกบ่อ่าตัวนี้เป็นลูกตัวที่แรกตัวนี้ท้องว่างอยู่บ่เนี่ย
ว่างอยู่ครับ
อ่าตัวนี้ยังท้องว่างอยู่เนาะตัวนี้ก็ห้องไว้ในราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นนะครับเนาะห้าหมื่นบาทด้วยกันก็เป็นแม่กับลูกกันเพิ่นว่าขันยกคู่แพ็คคู่เลยอยู่ที่เก้าสิบห้าหรือว่าอาจสิต่อรองได้หลายกว่านี้อยู่อ่าเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้ลดได้อีกเนาะครับเนาะ
เพื่อกันได้ธรรมดาต่อได้
อ่าเพิ่นว่าคุยกันได้ต่อรองกันได้ก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
คันซื้อแยกก็ตัวแม่ห้าหมื่น
เออเออครับ
อ่าตัวลูกก็
แต่ต่อรองกันได้คือเก่าละ
ตัวลูกก็ห้าหมื่นสามารถต่อรองได้อีกอืมครับเอามาจากตัวครับคุณพ่อเนี่ย
ครับ ผมมาสองครับ
เอามาสองนี่เนาะอันนี้มีเบอร์โทรบ่เนาะพ่อเนี่ยอ่าเบอร์มาจากไหนเนี่ยครับผม
มีอยู่ครับ ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์
สามเจ็ดแปดศูนย์
สาม
สามเจ็ดแปดศูนย์
อ๋อสามเจ็ดแปดศูนย์นะครับอ่านี่ครับตัวละห้าหมื่นบาทกันสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับเนาะถือแพ็ค
ครับ ครับครับต่อได้ทุกตัวครับ
แพ็คคู่ก็สามารถต่อรองได้ลดได้อีกนะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมมันมันเนาะพ่อเนาะอ่านี่ครับน้องพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึง
ดีครับ
โอ้ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับพ่อเนี่ย บ่รู้จักเนาะอ่าตัวนี้ครับบ่รู้จักเพิ่นว่าเอาเพิ่นนอนอยู่นี่ล่ะมาเป็นเป็นคู่เป็นแม่เป็นลูกอยู่เนาะ จะค่อยย่างเอามึงฟังทางนี้เฮา จะค่อยมาถามมันมาอีกทีหนึง อ่าเดี๋ยวขออนุญาตมึงฟังทางนี้นำแหน่เด้อพ่อเด้ออันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับคุณพ่อเนี่ย
เปิดห้าหมื่นเจ็ด
อ่าว่าห้าหมื่นเจ็ดอ่าห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะตัวนี้
ต่อรองได้
สามารถต่อรองได้เนาะสามารถต่อรองได้เพราะนั้นอันนี้ได้ประมาณจักปีแล้วพ่อเนี่ย
ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึงอ่าเพิ่นว่าได้ประมาณปีหนึงนะครับเนาะตัวนี้ก็สิเป็นงัวหูกระทบเนี่ยจักหน่อยนะพ่ออ่าเป็นงัวหูกระทบมานี่ครับก็ถือว่า เนาะงามๆดีอยู่ก็ถือว่าโครงสร้างดีแข้งขาใหญ่ดีนะครับเนาะ เนาะห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนี่ครับเอามึงก็ดีเพิ่นก็ถือว่ากระชับดีอยู่แล้วก็ได้ โครงสร้างใหญ่สูงใหญ่อ่ะแล้วก็มึงกกหางมึงบันไทยเนาะก็ถือว่างามอยู่แต่ว่าจิ้มเพิ่นนี่เป็นสีแดงนะครับเนาะตัวนี้จิ้มเป็นเป็นสีแดงอ่าเป็นงัวแดงเนาะพ่อเนาะก็ธรรมดาห้องไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่คุณพ่อเนี่ย อ๋อมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
เบอร์เทิง
เบอร์เทิงเบอร์เทิงไหน ของพ่อสมบูรณ์เนาะศูนย์เก้าหก หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่สามสี่นะนี่นะครับของพ่อสมบูรณ์เนาะห้าหมื่นเจ็ดพันบาทคือราคาที่ห้องไว้เนาะพ่ออ่าสามารถต่อรองได้นะครับเอาครับคุณพ่อขอบคุณครับผม เอาห้าหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดพันก็ถือว่า โครงสร้างดีตัวสูงๆใหญ่ๆนะครับนะแต่ว่าเล็บเพิ่นอาจสิ ครบๆกันแน่จังน้อยนี่ เอาขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักนะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึง โอ้มึงตัวนี้กันนะ อัน
คือเราเอามาแกงเลี้ยงโดน
ตัวนี้ของผู้ใดเนาะพ่อเนี่ย
ใช่ล่ะเจ้าของงัว
ไปใส่หมูคนมาห้องแสนกว่าแม่ลูก
ว้า ห้องแสนกว่าอยู่เนาะ โอ้นี่ผมอยากได้ตั้งแต่ลูกมันนี่แหละ <laughs> แม่นแล้วว่ะ
นี่แหละว่าตอนลูกมันอยู่ดิ
ต่อรถ
โอ้ลูกมันพอดีไปจักบาทเนาะนี่ลูกมันเนี่ย โอ้ถือว่างามงามนะครับเนาะตัวนี้หลักแสนกว่าพุ่นเนาะ
แสน
อ่าเพิ่นว่าฮะ
แม่ลูกแสนแปดโอ้แสนหก
แสน แสนหกอ่าเพิ่นว่าแม่ลูกแสนหกพุ่นนะ
แสนหกหรือแสนแปดนี่ล่ะอีเกียนนี่ล่ะ
อืมอยู่ประมาณช่วงนี้แหล้วเนาะพ่อนะอ่านี่ครับเอาเพิ่นว่าประมาณแสนหกถึงแสนแปดนี่แหละเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่ได้อยู่ นะเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นนะก็เลยสอบถามเอาโอ้แต่ว่าลูกเพิ่นงามแฮงครับตัวนี้ อันนี้นี่ซื้อซื้อลูกแถมแม่ตัวเนี่ย เอาไปเบิ่งพุ่นน่ะ นี่ครับซื้อลูกแถมแม่ลูกเพิ่นก็ถือว่า มางามๆครับหนังหนาๆโครงสร้างใหญ่ดีตัวสูงใหญ่เนาะตัวนี้ก็แสนกว่าๆพุ่นละพุ่นน่ะ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับแม่ ของคุณแม่เนาะคุณแม่เอามาจากตัว เอามาสองนี่เนาะอืมอันนี้ว่าหลายปานใดครับคุณแม่เนี่ย ห้าสิบแปดอ่า
ในท้องมันผสมไปแล้ว
ในท้องมันผสมแล้วอันนี้ลูกตัวยืนอยู่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่สองค่ะ
อ่าลูกตัวยืนอยู่เป็นตัวที่สองเนาะได้จักเดือนแล้วครับคุณแม่ลูกคนเนี่ย
ลูกตัวนี้ได้เจ็ดเดือน
อ่าลูกตัวแม่นี่ได้เจ็ดเดือนเนาะลูกตัวที่สองยืนอยู่นี่แล้วก็อยู่ในท้องก็ผสมแล้วเนาะ อ่าผสมแล้วใส่สติงเล่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งไว้นะครับใส่ไว้เมื่อวันที่สิบหกเนาะ เมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะว่าเอาใส่ไว้เมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับใส่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งไว้นะครับเนาะกุมภา กุมภามีนาเมษาก็ได้ประมาณสองเดือนเนาะอ่า เดี๋ยวเรามาเมืองไหนตัวนี้ได้ลูกตัวแม่น้ำอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะเพิ่นก็สิออกไปทางสีออกขาวๆอ่า หางเพิ่นก็สีสีขาวเนาะจมูกก็สีสีขาวอ่าถือว่างามๆอยู่ตัวนี้ได้ลูกตัวแม่นำ หาหมื่นเท่าไหร่กันครับคุณแม่เนี่ย
ห้าหมื่นแปดจ้า
หาหมื่นแปดเนาะคือราคาที่ห้องไว้อันนี้สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
จ้า
อ่าสามารถต่อรองได้พะนะเอ้าอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณแม่เนี่ย
ศูนย์แปดสี่
หาศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
แปดสามสามสอง
แปดสามสามสองอ่าราคาห้องไว้คือหาหมื่นแปดพันบาทสามารถต่อรองได้พะนะว่าเอ้าพี่น้องที่มักที่ชอบอยากจะได้งัวสีออกเหลืองๆนะครับเนาะเหลืองๆขาวๆนี่แหละก็ลองโทรมาสอบถามมึงนะครับคุณแม่ขอบคุณครับผม ห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับเอาลองมามึงเพียงแต่กำลังเกี่ยวไปได้ละ วันนี้ขออนุญาตมึงฟังหนีน้ำเนี้ยด้วยครับเด้อ เอาอันนี้ว่าไหลไปไหนเนาะครับพี่ อันนี้ว่าสามหมื่นห้าอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วเนาะแม่เนี่ย ยังเป็นงัวสาวอยู่ นะเพิ่นว่ายังเป็นงัวสาวอยู่เพิ่นนะครับสามหมื่นห้าพันเนาะอ่า ของจะทับได้ เอาเพิ่นว่าเป็นงัวสาวทองที่แรกนะครับเนาะงัวสาวทองที่แรกทับเมื่อวันที่หกเมษา ทับได้สองมือตัวเนี่ย อ่าทับได้สองมือ หืม <laughs>
ซื้อแกงตายซื้อ
<laughs> อ๋ออีแกงตายเอาเพิ่นว่าใส่ของทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับเนาะก็ตามนี่แหละเจ้า กัปตันบ่เนี่ย อ่าเพิ่นว่าเจ้ากัปตันเนาะลองเอามือไหนนี่ครับเพิ่นมีใบมีหลอดให้นำเนาะตัวนี้ เพิ่นงัวสาวทองที่แรกผสมแล้วนะครับเนาะผสมได้แล้วสองมื้อ สามหมื่นเท่าไหร่ก็ว่าคั่นนี่ สามหมื่นห้าอ่าเพิ่นว่าไว้อยู่สามหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาพี่น้องที่งบบ่หลายก็เอามื้อนี้ละไปเลี้ยงก็เป็นงัวแม่สาวเนาะก็ลองมึงได้ราคาสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ อ่าสามารถต่อรองได้นะครับอันนี้เอามาจากตัวครับเนี่ย อันนี้ก็แม่น เอาเอามามึงน้ำแหน่บ่เนี่ย
แม่ลูกนี่งามๆนี่ประมาณเดียว
อ่าแม่ลูกฟังนี่เนาะว่าเจ็ดหมื่นสาม ลูกตัวนี่บ่ลูกตัวผู้เนาะ อ่าลูกตัวผู้ว่าเจ็ดหมื่นสามพันบาทนี่เอาแม่กับลูกตัวนี้ว่าเจ็ดหมื่นสามพันบาทอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว ลูกตัวที่แรกอ่าลูกได้จักเดือนแล้วครับแม่ แม่น อ่าประมาณหาหาเดือนกว่าเนาะอ่าประมาณหาเดือนกว่าตัวนี้แม่ท้องว่างอยู่วะ อ๋อแม่ยังท้องว่างอยู่เนาะเอาเพิ่นว่าแม่ยังท้องว่างอยู่เพิ่นนะครับเอาขอลองกับมือเป็นแม่กับลูกเนาะอันนี้คือเขามาพร้อมกันเนาะครับแม่เนาะ อ่ามานํกันนี่ครับเอาตัวนี้ อ่าลองกับมือได้ตัวนี้แม่กับลูกก็ถือว่างามๆครับ ลูกเพิ่นก็ถือว่าได้โครงสร้างดีอยู่ตัวสูงใหญ่ดีเอาสีแดงๆเนาะแม่เพิ่นก็ออกทางแดงๆเหลืองๆนี่ละ เอามามึงอีกบ่นี่ มามึงตัวแม่นี่บ่นี่อันนี้ก็มาพร้อมกันเนาะครับพี่เนาะเอาวันนี้แม่นี่ว่าหลายปานใดครับแม่นี่
หกหมื่นเจ็ด
แม่นี่ว่าหกหมื่นเจ็ดพันอ่าหกหมื่นเจ็ดพันเนาะเป็นแม่สาวอยู่บ่
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องแล้วเจ็ดเดือน
แมนโคมพอพันธุ์บามันแดงโคมโต
โอ้ อ่าโคมโตเนาะใส่ฟอพันบามันแดงไว้อ่านี่ครับอันนี้เขารับประกันท้องนำบ่เนี่ย
รับประกัน
อ่ารับประกันท้องให้เลยนะเอานี่ครับรับประกันท้องให้เลยหกหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะคือราคาที่บอกไว้อันนี้เป็นงัวสาวท้องที่แรกบ่เนี่ย
แมนแมน
อ่าเพิ่นว่าเป็นงัวสาวท้องที่แรกเนาะครับเนาะคือราคาที่ อ่าพี่เพิ่นบอกไว้ตัวนี้ทับแล้วเนาะทับแล้วผสมแล้วรับประกันท้องให้นำแต่ว่าเพิ่นเอาทับตัวโคมตัวไว้เนาะอ่าราคาหกหมื่นเจ็ดพันอ่าหกหมื่นเจ็ดพันบาทเดี๋ยวขออนุญาตมึงตรงถ่ายเพิ่นนำแหน่จักหน่อยนะ เอาเพิ่นว่าหกหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะโอ้ตัวนี้ว่าต้องห่วงเรื่องสีสันครับสีแดงดีแดงจนแสบตาเลยล่ะตัวนี้ก็ได้แล้วก็มึงกกหางเพิ่นก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับเนาะกกหางบันไทยก็ถือว่างามๆดีอยู่หกหมื่นเจ็ดพันคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ อันนี้เขามามาพร้อมกันบ่เนาะแม่เนาะเดี๋ยวจังค่อยเอาเบอร์โทรที่เดียวกันได้เนาะเอาวันนี้ แม่นี่เด้ครบนี่เด้ว่าหลายปานใดบัดนี้
แปดหมื่นเจ็ด
แม่นี่ว่าแปดหมื่นเจ็ดพันอ่าราคาห้องไว้คือแปดหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับคุณแม่เนี่ย
ลูกแรก
ลูกตัวที่แรกลูกได้จักเดือนแล้วแม่เนี่ย
ลูกสองเดือนกว่าในท้องทับอีกแล้ว
อ่าลูกได้สองเดือนกว่าเนาะอ่าในในท้องก็ทับอีกแล้วนะว่าเอาทับใช้พอได้ไว้บ่เนี่ย
ทับใบทับหลอดหากจะทับตัวไหนบุใบอยู่นำลูกชายแม่บ่ได้เอา
อ่าใบอยู่น้ำลูกไส้นะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นงัวหูนะครับอ่าเป็นงัวหูก็ถือว่าได้เรื่องโครงสร้างสูงใหญ่ครับกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่แล้วก็เอา ทับพอจังไดไว้แม่เนี่ย
ทับทับหลอดนั่นล่ะแต่ว่าแม่บ่ได้เบิ่งใบนำ
อืมทับหลอดเนาะ
แม่นมีใบมีหลอดอยู่
อ่าเป็นเป็นบามันหรือเป็นงัวหูคือกัน
ลืมเบิ่งซ้ำ
อ่าเรื่องเมืองจำเนาะอ่ากับพี่น้องที่อยากจะได้นะครับเนาะงัวตัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆตัวนี้ราคาอยู่ที่จักบาทก็แม่
แปดหมื่นเจ็ด
คม คมนี่แปดหมื่นเจ็ดพันเนาะอ่าคมนี่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทเอาวันนี้ขันเขียวเบอร์โทรได้บ่นี่เอาของผู้ใดไว้บ่เนี่ย
เอาเอาของแม่ก็ได้
อ่าเอาของคุณแม่ไว้ไว้ก็ได้เนาะเอาเบอร์ไว้จังไดเนาะครับคุณแม่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าอ่านี่ครับราคานี่สามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะแม่เนาะอันนี้คือมามาพร้อมกันเนาะ
มานำกัน
อ่ามาพร้อมกันทีมงานเดียวกันนะครับน้องพี่น้องที่อยากจะได้ตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่นะครับคุณแม่ขอบคุณครับผมมันมาเนาะแม่เนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะได้งัวนะครับแล้วก็ลองกันมึงอ่าลองมาเลือกซื้อเลือกหากันมึงได้ครับอยู่นี่ก็ได้ก็ถือว่ามีงัวมาหลากหลายเนาะวันนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อยู่นี่เพิ่นก็เปิดนัดทุกวันพฤหัสของสัปดาห์ก็มีวันอาทิตย์เนี่ยแต่ว่าอาจจะบ่หลายนะครับเนาะเอาวันนี้พี่น้องที่เขามาเมืองเขามาชมจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ